สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาพูดเรื่อง ไก่ ลูกไก่ที่ออกมาจะได้ เชิงทางตัว เมียหรือตัวผู้ครับ มันจะติดไปทางตัวเมียหรือตัวผู้ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ขอออกตัวไว้ก่อน ประสบการณ์ที่เลี้ยงไก่มาแล้วได้เจอกับตัว ก็คือว่าไก่ผมจะมีอยู่ แม่พม่าเนี่ยครับตัวนี้ครับตัวสี ขาวๆเทาๆเนี่ย ผมมีพม่าแม่พม่าตัวหนึ่ง นะครับแล้วไม่มีตัวผู้ที่เป็นพม่าครับ ผมก็เลี้ยง ผสมไปกับตัว นี่นะไก่เชิงครับ แล้วออกลูกออกมาก็นะครับตัวนั้นก็จะเป็น ลูกครึ่ง ครับแต่มันก็ เชิงก็ออกไปทางตัวเมียไอ้ทางตัวแม่มันครับมันก็ตี เหมือนพม่าครับไม่เหมือนไปทางเชิงแหละครับ แล้วไอ้ลูกตัวของลูกมันก็ออกมาก็ นี่ลูกไอ้ตัวแดงนะออกมาก็จะเป็น ตีไปทางพม่าเหมือนเดิมครับ ตีออกแข้งหน้าแล้วก็ หัวจะ ก้มต่ำแล้วก็ขึ้น เหมือนแม่มาเหมือนยายมันเหมือนเดิมครับ มันจะไม่ไปทางไก่เชิงครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวครับ ออกมารุ่นสู่รุ่น นั่นเป็นรุ่นที่สองแล้วครับก็ยังเป็นพม่าเหมือนเดิมครับ มันไม่ออกเข้าปีกไม่ เข้ากดคอ เหมือนไก่เชิงครับมันจะ ออกตีไปทางไก่พม่าครับออกแข้งแล้วก็หยิบ คางหยิบหน้างอนครับ ลูกของมันขังไว้ละสองตัวลูกตัวนี้ ตีออกเป็นทางพม่าเหมือนเดิม นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวครับ อาจจะพูด ไม่มีสคริปต์ครับอาจจะพูดแบบ ไงนะ กูกักหน่อยหนึ่ง พูดไม่คล่อง นะครับ แม่ ลูกแม่พม่าก็ออกมาลูกของมันก็ตีเหมือนพม่าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ สั่งเสามาครับ จะทำคอกไก่ใหม่ คอกไก่เริ่มพังแล้วครับคอกไก่เก่า เดี๋ยวก็จะทำทางหลังนะครับคอกไก่ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม จากประสบการณ์ส่วนตัวครับ ผม ว่ามันจะไปทางแม่มากกว่าครับ จากประสบการณ์ส่วนตัว นี่เป็นไก่เชิงครับตัวนี้ แม่เป็นไก่เชิง แม่เป็นลูกนิลมังกรครับ นิลมังกรจะเป็นโอรสสวรรค์ร้อยครับ กำลังโตเหลือรอดตัวเดียว คู่มันโดนขโมยไป ช่วงผมเจ็บขาแล้วเขาขโมยไปกับคู่มัน ออกไปนอกบ้านหายเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ